สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกท่านเลยนะคะ โอ้ยหนาวหนาวหนาว ตอนนี้ก็มาถึงตอนเกตที่ดินแล้ว นี่ละ ขี่รถมอเตอร์ไซค์มา นี่แหละวิธีขี่รถใหญ่ไม่เป็น พอดีไปซื้อของค่ะ ซื้อไก่มา อยู่ตลาดหนองแวงนี่แหละ ใกล้จะเลิกแล้วค่ะ เกตดินแล้วก็จะเลิกแล้ว ให้เด็กน้อยเขาทำ ให้เด็กน้อย <laughs> ให้ป๋ามีสับไก่ทำค่ะ ทำอูไก่อูไก่ นี่ค่ะ จอดไว้นู่นหมด นี่ค่ะถมไปเรื่อยๆเลย ต้องรีบถมนะคะ เพราะว่า คนเขาจะมาทำนี่แหละ เขาบอกว่าให้เร่งค่ะ ถมไปเรื่อยๆ ถมหนองสาไปเลยก็สิ นั่นข้างเนาะ กว่าจะถมเสร็จนะคะนี่ น่าจะถมเสร็จตรงนั้นแหละ ตรงสิ้นสุดตรงนั้นแหละค่ะ ถมไปเรื่อยๆถมไปเรื่อยๆแกว่า นี่นะคะ เนื้อที่ก็น่าจะประมาณเกือบจะ3 ไร่ค่ะ ตรงนี้ มาอยู่ตรงนี้ก็ดีนะ เพราะว่ามัน ไม่ได้ไปยุ่งกับใครอ่ะ อยู่ห่างจากบ้านคนด้วย สบายนะถ้าอยู่เนี่ย ตื่นขึ้นมาตอนเช้านี่เจอ ธรรมชาตินี่ บั้นปลายชีวิตเนาะพี่น้อง เกือบทุกคนแหละ แต่ตอนนี้ยังไม่ได้บั้นปลายชีวิตนะคะ ยังอ้อๆอยู่ ตรงนี้น่าจะ ทำเป็น ที่ทำรถนี่แหละ ที่คิดไว้นะคะในอนาคตนะ แต่ไม่รู้ว่ามันจะเป็นไปยังไงก็ติดตามตอนต่อไปค่ะ ตอนนี้แค่คิดไว้เฉยๆ แล้วก็ลงมือ เริ่มลงมือทำแล้วค่ะนี่ ตอนนี้เราไม่ได้แค่คิดนะคะเราลงมือทำแล้วค่ะ นี่แหละ เดือนหน้านี่น่าจะวางคานนะคะนี่ โอ้อากาศหนาวมากเลย วันนี้ พอดีขับรถมอเตอร์ไซค์มานี่สั่นตัวสั่นหมดเลย เมื่อคืนนี่8 องศานะคะนี่ประมาณตี 4ตี 5 8 องศานะ หนาวอ่ะ <coughs> เดี๋ยววันหลังจะหัดขับรถใหญ่แล้วแหละ ขี่รถเล็กไม่ได้ค่ะอันตราย มอเตอร์ไซค์ เขาเบียดเอาเมื่อกี้นี่รถใหญ่เบียด ขนาดเราขี่ขอบๆแล้วนะยังไม่ได้ออกไปจากเส้นนะ แซงกันอะไรก็ไม่รู้ไม่ดูมอเตอร์ไซค์เลย ไม่ได้ว่านะคะนี่ แต่มันก็บางทีก็เกินไปนะ เราไม่ได้ขี่กลางถนนนะ ยังไงมาเบียดเราอ่ะ ก็ไม่ไหวนะคะแบบเนี้ย ไปดูใกล้ๆดีกว่า ที่ดินเต็มขาวเลย ขึ้นมากองดินเมื่อกี้ ไถลงไปจากนี้น่าจะถึงหรือเปล่าเนี่ย ทางที่ดีอยากจะถมน้อง ถม นี้ไปเลยอ่ะ นี่ เพราะว่า มันใหญ่นะนี่ เปลืองพื้นที่ทำมาหากิน ถมไปนิดนึงอ่ะ เหลือแค่ไว้ นิดเดียวอ่ะ เอาไว้เลี้ยงปลาเอาไว้ปลูกผักนะ เพราะว่าความคิดนี่ จะปลูกต้นมะพร้าวนี่รอบสระแล้วก็ทำเป็น น้ำหยดอะค่ะที่คิดไว้นะ ทำเป็น อะไรนะที่มันเป็นน้ำหยดอะพลังแสงอาทิตย์หรือเปล่า ที่เหมือนท่านสธ.ทำอะค่ะ แล้วก็ปลูกผักไว้ข้างๆบ้างอะไรแบบเนี้ย นี่แหละเอาจากตรงนี้น่ะลดเอาใช้แบบชีวิตแบบพอเพียง ไม่อยากเป็นชาวกรุงชาวเมืองแล้ว <laughs> กินอยู่แบบประหยัดแล้ว ในวันที่ไม่มีก็ไม่มีจริงๆนะคะเนี่ย จอดรถไว้แล้วค่ะจอดแล้ววันเนี้ย เหลือแค่เกตดินก็เสร็จงานแล้วค่ะ พรุ่งนี้ค่อยทำใหม่ เออถอยมาถอยมา มาดูว่ามันถึงไหนนะ ไปดูทางไหนดี บรรยากาศกำลังสวยเลย โอ้ย เจ้าของเขตเองค่ะ เฒ่าแก่เขตเองเด้ เอาต้นนี้ออกนะ มันรกไป ต้นขี้เหล็ก มือสั่น เดี๋ยวดูรถก่อน มาดูหม้อก๋วยเตี๋ยวขี้ดินเต็มเลยค่ะนี่ มาเอาดินออกค่ะเนี่ยปัก ดินเต็มเลย ปัก มากวาดดินออกแม่ นี่นะ
ยังเกีย
มากวาดดินออกแม่
เดี๋ยวสาวเฉียบมันนั่น มันก็ออกก็ไปเหยียบ
พูดเข้าไปได้ปะ
มันยังอีก
ดินเต็มหม้อก๋วยเตี๋ยวเลย <coughs> ทำขึ้นแล้วก็ต้องเอามาถมใหม่ค่ะ คนจกน้องสาค่ะแล้ว ได้ถมใหม่แบบนี้ เอาดินขึ้นมาถมด้านบนนะคะนี่ ปกติมันก็เป็นพื้นนี่แหละ ต่ำๆเท่านี้แหละค่ะ พื้นเก่านะ แต่แกเอาดินขึ้นมาถมด้านบนอีก ก็เลยต้องขุดสระค่ะ แล้วก็เอาดินมาถมใหม่ ไว้หนามือสั่นเบิด มาดูว่ามันถมถึงไหนนะคะ ก็จะถึงเศษปูนแล้วแหละ ถ้าไถตรงนี้เสร็จ รกมากเลยเนี่ย อยากเอาต้นไม้ทิ้งเหลือเกิน แต่ทำเป็นร่มดีนะ นี่ ทำเป็นร่ม เอาออกแค่ 3-4 ต้นพอ เพราะว่ามันเยอะค่ะ เอาไว้เป็นร่มด้วยถ้ามาอยู่ที่นี่ ลูกน้องนั่งเบิ่งเฒ่าแก่เฮ็ดค่ะ ลูกน้องสบาย ขับรถทั้งวันละ วันนี้ที่เฒ่าแก่เฮ็ดวันนี้ ส่ำนี้ก็หนาวแล้ว ถ้าเราไม่มาตั้งแต่แดดยังไม่ออกนะคะนี่ ตลาดนี่เก็บแล้วเพราะว่าเขาหนาว ก็เลยต้องมาแบบนี้ค่ะ เวลานี้ เพราะว่ามันหนาวมาไม่ได้ ดีไปซื้อไก่ ซื้อไก่ให้ป๊าทำกินค่ะ ทำอูไก่ โอ้ย หนาว อาบน้ำบ่เนาะมื้อนี้ คือหนาว เห็นไหมพี่น้อง มันมือสั่นน่ะ เฮ้ย หนาว โอเคเนาะพี่น้อง เออ มือสั่น ก็ขอจบไปเพียงแค่นี้นะคะ ขอบคุณค่ะ